สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูผัดวุ้นเส้นนะครับทำง่ายมากๆ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ผมชอบทานมากๆนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นตามท้องตลาดนัดที่เขา ขายนะครับ แล้วก็ตักใส่ถุงนะครับเพื่อนๆ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันครับ ครับก็มาดูวัตถุดิบอย่างแรกกันครับ อย่างแรกก็จะเป็นมะเขือเทศก็ใช้อยู่ที่ 2 ลูกนะครับ ก็หั่นเป็น1/4นะครับ ตามด้วยขึ้นช่ายครับ ขึ้นช่ายก็นำมาหั่นท่อนให้เป็นชิ้นพอดีคำนะครับกะหล่ำปลีครับกะหล่ำปลีก็หั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตามด้วยวุ้นเส้นนะครับ ก็จะใช้แค่ประมาณ 1 กรัมนะครับ 1 กรัมใหญ่ๆนะครับเพื่อนๆ ตามด้วยกระเทียมกระเทียมก็นำมาสับเป็นที่เรียบร้อยแล้วแครอทครับแครอทผมก็หั่นเป็นเส้นแบบนี้นะครับ ตามด้วยไข่ไก่ ไข่ไก่ผมก็ใช้อยู่ที่ 2 ฟองครับ โอเคครับขั้นตอนต่อไปเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยครับ เราก็มาตั้งกระทะครับ เทน้ำมันลงไปครับ เดี๋ยวเราจะมาผัดกระเทียมให้หอมก่อนนะครับ ก็นำกระเทียมที่เราสับไว้นะครับ ลงไปผัดให้เหลืองหอมเลยครับ เมื่อเราผัดจนเหลืองหอมได้ที่แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่ครับ ที่เราเตรียมไว้ 2 ฟองครับ ใส่ลงไปได้เลย จากนั้นเราก็จะใช้ทัพพีนะครับ เขี่ยเบาๆให้แตกแบบนี้นะครับ เราจะไม่ทำให้มันเหลืองจนเกินไปนะครับ ผมก็จะให้มันมีไข่ขาวและไข่แดงอยู่เป็นก้อนๆชิ้นเดียวกันนะครับ แบบนี้นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ ผมจะให้ไข่เป็นประมาณนี้เพื่อ ผัดออกมาจะได้ดูมีสีสันแล้วก็สวยงามนะครับ ไข่เราก็สุกได้ที่แล้วนะครับ จากนั้นเราก็นำ เส้นลงมาได้เลยครับ ก่อน นำลงมาผัดนะครับ ก็ตัดหรือว่าฉีกเส้นให้แยกออกจากกันหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวจนเกินไปครับ จากนั้นเราก็เติมน้ำลงไปสักเล็กน้อยครับ เพื่อให้เส้นมันสุกแล้วก็นิ่มได้ง่ายขึ้นครับ ผัดให้เส้นพอสุกนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาใส่ผักกันครับ ประมาณนี้ครับ ก็ ใส่ผักได้เลยครับเพื่อนๆ อันดับแรกก็จะเป็นแครอทครับ ตามด้วยกะหล่ำปี มะเขือเทศครับ ก็จะเหลือขึ้นช่ายไว้ใส่ทีหลังนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้เราก็จะผัดผักให้สลดก่อนนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงรสชาติกันครับ วิธีผัดนะครับก็นำเส้นนะครับมากลบที่ผักนะครับ เพื่อจะทำให้ผักมันสลดได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าเส้นมันมีความร้อนอยู่นะ ก็ไม่ต้องให้มันสุก 100% นะครับ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันอีกครับ ประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันครับ เครื่องปรุงอย่างแรกของเราก็เป็นซอสหอยครับ ตามด้วยซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาวครับ น้ำตาลทรายครับ ซีอิ๊วดำครับ แต่งสีแต่งกลิ่นครับ ใครอยากใส่ผงชูผงปรุงก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับ นี่นะครับ ผัดแบบนี้เลย ปรุงแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากเพิ่มผงปรุงรสนะครับ ก็ใส่ไปสัก1ช้อนชาก็ได้นะครับ นี่นะครับ ผัดไปเลยให้เครื่องมันเข้าไปในเส้นนะครับ ผัดไปสักแป๊บหนึ่งก่อนครับ เมื่อผัดได้ที่แล้วก็โรยด้วย ขึ้นช่ายครับ จากนั้นเราก็แค่คลุกๆก็พอนะครับ ผัดคลุกๆก็พอ ตอนนี้ก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับ นี่นะครับ ผัดคลุกแค่พอหอมนะครับ ก็ปิดแก๊สได้เลย เพราะว่ามันยังมีความร้อนที่เส้นอยู่นะครับเพื่อนๆ จากนั้นเราก็ไปจัดเสิร์ฟกันครับ ก็จัดเสิร์ฟลงจานกันเลยครับ ใน1กระทะผมก็จะได้อยู่ที่2จานนะครับ ก็ได้เยอะมากๆนะครับ ในวัตถุดิบดูจะไม่เยอะนะครับ แต่ว่าผัดออกมาได้ถึง2จานเลยครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนูผัดวุ้นเส้นง่ายๆของเราในวันนี้นะครับ ผมก็ชอบทานมากๆนะครับ จะชอบไปซื้อตามตลาดหรือว่าตามร้านขายข้าวแกงนะครับเพื่อนๆ ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนชอบทานเมนูนี้ก็ลองนำไปทำตามกันดูได้นะครับ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ